นี่คือหน้าที่ของ ชาวพุทธที่จะทำ ในช่วงเดือนหนึ่งก็คือ เข้ากรรมต่อไปเดือนที่สอง
ขนมเยอะแยะไม่กินไปกินหน่อไม้จ๋อเอ้ย
เรียกว่าบุญคูณลาน
มันเยอะแยะหมด
บุญคูณลานนี้เกี่ยวข้องกับข้าวเปลือก ชาวอีสานนั้นหลังจากเกี่ยวข้าวและตากข้าวเรียบร้อยแล้วบางคนที่ไม่เอาไปขายก็จะเก็บไว้ในยุ้งฉางของตัวเองเพื่อเก็บไว้กินในระยะเวลาทั้งปีหลังจากที่ทำมาแล้ว เขามีความเชื่อว่าเอาข้าวเปลือกนั้นมาทำบุญเพื่อที่จะได้ให้ปีต่อๆไปนั้นผลผลิตนั้น
ผลไม้ผมอะ
เจริญรุ่งเรืองอยู่ต่อไป
อ้าว มึงก็โอ้โห
ต่อไปเดือนที่สาม คือบุญข้าวจี่
แม่
บุญข้าวจี่นี้ซึ่งจะมาตรงกับ เดือนสามของไทยก็คือวันมาฆบูชา เดือนนี้ ก็คือการทำข้าวเหนียวมาปั้นเป็นแบนๆ ที่เราเห็นตามท้องตลาดหรือ
งานแล้ว
ทางอีสานนี่เขาจะใช้ไม้ไผ่แล้วก็เอาข้าวเหนียวมาปั้นเหมือนกับข้าวโพดแล้วก็ทาเกลือ
อืม
แล้วก็ จุ่มไปในไข่แล้วก็ปิ้ง
ผมทิ้งอยู่เนี่ย
แล้วก็เอาไปถวายให้กับพระที่วัดต่อไปบุญเดือนสี่ บุญเดือนสี่ เรียกว่า บุญพระเวส
นั่งอยู่เนี่ย
บุญพระเวสนี้หมายถึง
แล้วที่วัดคนเยอะไหมโยมพี่
พระเวสสันดร บุญเดือนสี่นี้ทางอีสานก็จะมีการเทศน์พระเวสสันดร13 กันและทำให้เสร็จไปในวันเดียวกัน เดือนที่ห้า เรียกว่า บุญสงกรานต์ ซึ่งตรงนี้จะตรงกันทั่วประเทศ ทุกๆภาคก็จะมีเดือนนี้ก็คือวันสงกรานต์หมายถึงวันที่ ญาติพี่น้องมารวมกันหมดและก็เป็นวันครอบครัววันผู้สูงอายุ ลูกหลานก็จะไปที่วัดไปทำความสะอาดธาตุนิมนต์พระมาบังสุกุลกระดูก
ต้นจับดึงหางหน่อยดิ
แล้วก็มาทำบุญตักบาตรในระยะเวลา3
ดึงหางให้หน่อยดิ
วัน 6 คืน 13 14 15 ต่อไปเดือน 6เรียกว่า บุญบั้งไฟ หรือเรียกง่ายๆว่าบุญขอฝน ซึ่งจะมีเฉพาะภาคอีสานเท่านั้น จังหวัดที่มีชื่อเสียงมากก็คือจังหวัดยโสธร ที่จะมีการ จุดบั้งไฟตั้งแต่ ท่อเล็กๆไปถึงท่อบั้งไฟล้าน ต่อไปเดือนที่7เรียกว่าบุญสัมภะ บุญสัมภะนี้แปลว่าการล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไป ล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไปนั้นมีสองอย่างก็คือล้างภายนอกและล้างภายใน
กิน
ล้างภายนอกนี้ได้แก่ ชำระร่างกายเสื้อผ้าของใช้ต่างๆที่เราใส่
ไปแล้วไปแล้ว อิ่มแล้วไปแล้ว อ้าว ล้างถ้วยกันจ๋อเอ้ย
ส่วนล้างภายในก็คือล้างจิตใจเราขัดเกลาเราไม่ให้เป็นคนที่โลภเป็นคนที่โกรธเป็น
ก็มาล้างถ้วยกัน